สวัสดีครับพบกับผม nupeebok นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในเรื่องของการโกงป๊อกเด้งนะครับ ซึ่งจริงๆเทคนิคนี้มันไม่ใช่โกงป๊อกเด้ง มันคือ มันเผยแพร่อยู่ในหนังสือ ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ในหนังสือ ที่มีชื่อว่าอะไรอยู่ใน gambling Protection Series ของ Steve Ford หรืออยู่ในพวก Gambling Lesson หรือ World Gambling Lesson Routine สักอย่างหนึ่งเลยครับ แต่มันว่าในเรื่องของการป้องกันการ โดนโกงโดยแบ็กแจ็ค มันเป็นเทคนิคว่าเฮ้ยมันมีเทคนิคการโกงประเภทนี้อยู่คุณต้องระวังนะ ซึ่งจริงๆมันเป็นเทคนิคแบ็กแจ็คครับ แต่ว่า มันก็คล้ายๆป๊อกเด้งแค่วิธีการเล่นกับวิธีการบวกเลขมันแปลกไปแค่นั้นเองผมจึง แวบเข้ามามันแวบเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยมันมีอยู่นี่หว่าเอ้ยงั้นลองทำบ้างประยุกต์มาเออมันก็ได้มันได้ก็ลองดู ซึ่ง ผมประยุกต์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนหนึ่งก็เดี๋ยว สับไพ่ก่อนตัดครั้งหนึ่งแล้วก็สับ โอ้ย สับเสร็จปุ๊บสมมติเราเล่นป๊อกเด้งกันทั้งหมด5คนแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ปั๊บ แล้วเราก็มาเปิดกันพาม บอร์ด ดอกแต้มเดียว6แต้ม3แต้มมาดูของผมกันเฮ้ยพับ2แต้มพัง พัง นะครับอย่างนี้พังก็ไม่เป็นไรครับมาเรามา เริ่มต้นกันใหม่ จริงๆมันคือ เทคนิคที่เรียกว่าการ stacking นะครับผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเขา เรียกว่าอย่างไรกันนะครับแต่ว่าจริงๆมันคือการ stacking นะครับมันจะเป็นลักษณะของการ ไปจัดไพ่ไม่ได้ตำแหน่งที่ต้องการดูไพ่ไว้เรียงไพ่ไว้จากนั้นมานับไพ่ปั๊บปั๊บเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้เรา เก็บปุ๊บสับปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเราแจกใหม่ครับ อันนี้จะไม่มีการใช้ second deal bottom deal ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเพียวๆเลยอันนี้ ก็มาดูกัน 9 9 9 9 6 6 6 9 9แหมสวยเนี่ยสวยสวยเฮ้ยต้องรอดครับชนครับ ไม่ชนนะเพราะ9เด้ง นะครับ9 9 9แหม ทำไปได้นะครับมันคือการ stack ครับผมสังเกตดีๆถ้าคุณ pause ดู นะครับมันคือเซตเดิม เซตเดิมจากเมื่อกี้ นะครับ สังเกตดีๆ จริงๆมันคือการ stack แล้วก็การนับไพ่ผมจะสาธิตให้ดูครับแบบคร่าวๆแล้วกัน ผมเคยทำไปยังวะ ช่างมันเลยครับถ้าเคยทำก็ถือว่าเป็นการสาธิตให้ดูแล้วกัน8กับ9ไว้ข้างบนอย่างนี้นะฮะนั้นก็จะเป็นการ riffle shuffle นะฮะสมมติเราเล่นกัน3คน สับอีกครั้ง ตัดครั้งหนึ่งเพื่อความสบายใจ เล่นกัน3คน ทาดา เป็นต้นครับผม 9 9 พลาดไปใบ นะครับ ก็มันคือการ stack มันคือการนับไพ่ตามจำนวนคนที่เล่นไป สมมติเราเพิ่มการเล่นอีกสัก 3 คนก็เป็น 3 ใบ โอ้ย มือฝืดมากนะฮะช่วงนี้ จากนั้นก็อาจจะมีตัดสักหน่อย แล้วก็แจกไป และนี่แหละครับผม ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการป้องกันว่าระวังนะครับ มันมีวิธีนี้นะครับ ส่วนเรื่องการตัดมันมีอีกหลายวิธีที่เขาจะสามารถที่จะแก้ การตัดได้นะครับ มันมีการ hop การ turn over การบาบาบานะครับ มันมีอยู่ในหนังสือที่เดี๋ยวผมไปหยิบแป๊บหนึ่ง นี่มันมีอยู่ในหนังสือ อันแรกก็เป็นคลาสสิกสุดครับ Expert at the Card Table อันนี้ของ DJR มาแล้วเนี่ย ยังไม่ได้คืนมันเลย นะฮะ นะครับมันเป็นหนังสือ ที่ว่าเรื่องของ move ต่างๆ ที่ใช้ในการ เล่นมายากลเทคนิค gambling หรืออะไรนะครับ มันจะประกอบไปด้วย second deal bottom deal crop palm นะครับ มันมีสุดแท้แล้วแต่ที่คุณจะสามารถทำได้ครับ hop turn over pass crop chip นี่อันนี้ว่าด้วยเรื่องของ chip อันนี้ ใช่ อันนี้เรื่องของการ ทีการมันเต้เนี่ยโคตรคลาสสิกเลยทีการมันเต้เรื่องการ palm นะครับ การแบบว่าซ่อนไพ่อันนี้ไพ่ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บใส่เข้ามือมาอย่างนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามือคนไทยมันเล็กครับเนี่ยมือผมมันมีแค่นี้ผมไม่สามารถที่จะ palm ไพ่ให้มิดได้นะครับผมหรือว่าในเรื่องของการ turn over อย่างเช่น 10 นะครับ สมมุติเขาตัดนะสมมุติเขาตัดปึ๊บมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ก็ขึ้นมา หรือว่าเรื่องของการชิปคือ สมมุติเขาตัด 10 นะฮะโอ้ยท่านี้แม่งก็ยากเหลือเกินนะครับคือการดันไพ่ขึ้นมาบาบาบาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือมัน ครอบคลุมครับจริงๆถ้าหาเล่มคลาสสิกได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากนะฮะแต่ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษไม่มีแปลไทยนะฮะ ใครที่จะลองหาซื้อก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับคิโนคุนิยะมีนี่มันซื้อมาจากคิโนคุนิยะ DJR ยังไม่ได้คืนมาเลยครับผมถ้ามันดูคลิปนี้มันด่าผมแน่ ก็อยากให้มันดูแล้วกันนะฮะ ค่อยคืนค่อยคืน ผมหาไม่เจออยู่ไหนว่า นี่ไง stock shuffling นี่ stock shuffling มันว่าในเรื่องของการ ทำ stock stack คล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะสับแบบว่านับจำนวนไพ่ป๊อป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 ไปนะฮะ ประมาณนี้เนาะ palming นี่อะไรอย่างนี้ ส่วนอีกเล่มหนึ่งอันนี้ไม่มีขายในไทยแล้ว ไม่มีขายในไทยด้วยแล้วก็แม่งไม่ทำขายแล้วนะครับสำหรับ Daniel Manson ผมก็ติดมือมา How to Cheat a Card ของ Daniel Manson มีลายเซ็นมันด้วยนะครับผมเลยเอาไปห่อปกด้วยความ rare ก็คล้ายๆกับ XWS เนี่ยแต่ว่าเขาจะเขียนในสไตล์ของพี่เขาแล้วเขาก็จะเพิ่มเทคนิคอะไรมาด้วยนะฮะผมน่าจะเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่าอยากพูดอีก แล้วก็อันนี้น่าจะยังมีขายอยู่ครับ Card Control อันนี้ผมก็สั่งมาจากคิโนะเหมือนกัน เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน เล่มนี้ก็จะพูดด้วยเรื่องของคล้ายๆกันครับผมการ palm ผมเปิดฝั่งของผมทำไมเนี่ยทุกคนดูจะเห็นไหมเนี่ยการ palm การ การ crop การนี่ฮะนี่เนี่ย turnover สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะครับผมเป็นการทำแบบว่านึกอยากจะทำก็ทำนึกอยากจะทำเอาลงก็ลง สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้นะครับ ใครอยากจะคอมเมนต์อะไรนะครับ คิดยังไงกับ move นี้หรือ blah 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 มีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะเอามาอ่านแล้วก็ต่อในคลิปถัดไป ก็ผมnupeebokครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม